สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโกกุ้งครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากถ้ำเขานุ้ยใน อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สองนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลบางสวรรค์อีกสองจุดนะครับจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ซึ่งจุดแรก ก็จะเป็น ที่เล่นน้ำนะครับท่านสามารถพาครอบครัวไปเล่นน้ำและพายเรือสีแคนูชมธรรมชาติ ป่าไม้อันร่มรื่นกันได้เลยครับส่วนจุดที่สองก็จะเป็นสำนักสงฆ์ ซึ่งภายในสำนักสงฆ์ก็จะมีถ้ำเล็กๆให้เราสามารถเดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำกันได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ออกจาก ถ้ำเขานุ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปสำนักสงฆ์เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ทัวร์บางสวรรค์ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เล่นน้ำกันครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง อ่างน้ำผุดแล้วนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โอเคก่อนที่เราจะ ไปเที่ยวที่ สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำลอดเราก็ ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูที่เล่นน้ำกันก่อนครับไปกันเลยครับ นี่ก็คือทางเข้านะครับ ชุมชนท่องเที่ยว โอท็อป นวัดวิถี หมู่สิบสามตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันครับ นี่นะครับ อ่างน้ำผุด นี่ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับผุดปุ๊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 ดขึ้นมาทรายจะ พุ่งขึ้นมานะครับ เออก็แปลกดีครับ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาสถานที่นี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมอ่าสาเหตุที่เขาเรียกอ่างน้ำผุดนะครับ นี่ครับสังเกตดูว่า มันจะเป็นทรายผุดขึ้นมานะครับนี่ เห็นไหม หลายจุดนะครับ เออแปลกดีเพิ่งเคยเห็นครับ นี่ ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ อ่า ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเดินดูบรรยากาศด้านในนะครับ โอเค นะครับ โอ้ มีทางเดินรอบครับเราก็จะเดินดูกันไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ครับดู ต้นไม้ในน้ำบริเวณนี้นะครับดูมันจะเหมือนกับ ต้นไม้พลาสติกเลยครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆ เดี๋ยวไปหาที่ชัดๆดูกันครับ อ่า นี่ครับ อย่างกับต้นไม้พลาสติกนะครับ <laughs> สังเกตดู เออ แปลกดีฮะ ก็จะเป็นอ่า เป็นป่าพลุนะครับ ก็จะมีจุดให้ อ่าคนสามารถลงเล่นน้ำกันได้หลายจุดครับ ถ้ามีผ้า มีผ้ามาผมก็อาจจะลงเล่นด้วยนะครับ โอ้ สวยครับ ร่มรื่นสวยงาม ไม่ได้กดตายเลย โอ้ โอเคครับผม อ่า ตอนนี้เราก็จะเดินมาถึงจุดที่ อ่า ให้เช่าเรือซีแคนูนะครับ สำหรับพายเที่ยว นี่ครับ ก็จะสามารถ เช่าเรือ พายเล่นได้นะครับ อ๋อ นี่ จุดสิ้นสุดการล่องเรือ โอ้ โน่นครับไปไกลมากครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู โอ้ ท่านผู้ชมครับ นี่คือ โคตรงูเขียวหางไหมครับ เกือบเท่าข้อมือผมครับ ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำแห่งนี้นะครับ บ้านบางสวรรค์ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขา เช่าเรือซีแคนูพายกันได้ ไกลขนาดไหนนะครับ ดูเส้นทางเช็คเส้นทางก่อน โอ้ไปไกลมากครับ ชมป่าต้นน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร อุ้ย ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมระยะทาง อ๋อด้านนี้ห้ามเข้าครับผม ต้องไปด้านโน้นนะฮะ โอ้ไปรีบๆเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง โอ้ ไม่มีจระเข้เนาะ <laughs> โอเค สวยงามครับสวยงามจริงๆน้ำใสมาก โอ้ปลาตัวใหญ่ๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป สำนักสงฆ์ ถ้ำน้ำลอดกันต่อครับ สถานที่แห่งนี้ ก็คือ ถ้ำน้ำลอด ซึ่งตั้งอยู่ใน ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากถ้ำเขานุ้ยไม่กี่กิโลครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศของภายในสำนักสงฆ์ และถ้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ เจอปากถ้ำแล้วครับ โอเค เดี๋ยวต้องเตรียมไฟฉายก่อนนะฮะ โอเคครับไฟฉายพร้อม โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ภายในถ้ำก็จะมี องค์พระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ ประดิษฐานอยู่ เพดานถ้ำสูงมากครับ ครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปด้านบนโน้นนะครับ <laughs> พูดเล่นครับผม เดินที่ราบๆก็ยังไม่ค่อยรอดเลยครับ โอเคไปดูด้านในกันครับ สาธุครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ามีผู้นำทางนะครับสองท่าน ดูดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะราด โปร่งครับ ด้านโน้นก็จะสามารถเดินออกไปตรงกุฏิพระได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูด้านใน โอ้ลมโกรกเย็นสบายครับ อย่างกับติดแอร์ นะครับปักไฟฉายแป๊บนึง ชวบนี่ ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วครับ หรือว่าเสียงรถ นะฮะ โอ้มี เจ้าถิ่นอีกหนึ่งตัวนะครับ โชว์แบบนี้ นี่ท่านผู้ชม เดินทะลุออกมาฝั่งนี้ เจอลำธารครับ อ๋อ อันนี้ก็ จะเป็นคลองแห้งๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลำธาร ด้านปากทางเข้าถ้ำนะครับ สวยงามครับ นี่ครับผม สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็จะ มีชื่อเรียกอยู่สองชื่อนะครับ เป็นถ้ำน้ำรอบกับ ถ้ำน้ำลอด นะครับ พอป้ายเขาเขียนถ้ำน้ำรอบ แต่ใน จี พี เอส จะบอกว่า ถ้ำน้ำลอด โอเคครับ ก็โอเคครับสำหรับ ถ้ำน้ำลอดก็ เป็นถ้ำที่ มีความร่มเย็นสบายนะครับ ไม่ได้กว้างขวางมากมายไม่ได้ลึกลับซับซ้อนนะครับ บรรยากาศสบายสบายชิวๆครับผม สำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องกราบลาท่านผู้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้พาท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศของสำนักสงฆ์ ถ้ำน้ำลอด ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คิดว่า คงเป็นที่ ถูกอกถูกใจ ท่านผู้ชมกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม รับชมคลิปวิดีโอของผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับจังหวัดภูเก็ตกันแล้วครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว ผมก็จะ หาสถานที่ใหม่ๆเข้ามาให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย